อ้าวน้ำอ้อยมาให้กำลังใจเพื่อนเหรอครับ
เพื่อนเขาเป็นอะไรคะ
น้ำอ้อย นี่คือตัวอย่างของน้องที่กินอาหารแยะแต่กินน้ำน้อยนะครับ
กินน้ำเยอะอยู่นะหมอ
หรือบางตัวก็ป่วยนะติดเชื้อแบคทีเรียแล้วไม่มาหาหมอ บางตัวเจ้าของก็ให้กินอาหารที่มีโปรตีนสูงเกินไป หรือบางตัวก็กินจนอ้วนเลยนะอ้อย
รู้ได้ไงอะว่าเออ
เฟอร์บี้น่ะเหรอเขาชื่อเฟอร์บี้น้ำอ้อย
ค่ะหมอรู้ได้ไงว่าเฟอร์บี้เป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะคะ
นี่เจ้าของเขาเล่านะครับว่าเฟอร์บี้เนี่ย เบ่งฉี่บ่อยๆเลยแต่ฉี่ไม่ออกเจ้าของก็เลยพามาหาหมอหมอคำตรวจดูนะก็เพราะว่ากระเพาะปัสสาวะนะเขาขยายใหญ่ พอไปเอ็กซเรย์ตรวจดู ค่าเลือดค่าไตก็พบว่าน้อง เป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะรวมถึงทางเดินปัสสาวะแน่นอน
ขนาดนั้นเลยเหรอหมอ
น้ำอ้อยก็ทานน้ำเยอะแยะนะครับเพราะน้ำคือส่วนหนึ่งของชีวิตความรักดีๆก็เช่นกัน
จริงหมอ
และน้ำพุที่พ่อซื้อมาให้น้ำอ้อยล่ะครับน้ำอ้อยชอบไหม
ชอบมากขออ้อยไปกินน้ำก่อนนะคะ
<laughs> เอออย่ากินอาหารเยอะจนอ้วนนะอ้อย
หมออ้อยแค่อวบไม่ได้อ้วนสารอาหารครบถ้วนน่ากินจะตาย
อ๋อแล้วอย่าเครียดนะอ้อย นอนพักผ่อนอย่างน้อยวันละยี่สิบสี่ชั่วโมง